สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องตาลนะคะ กับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ แล้วก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะ วันนี้น้องตาลพามาอยู่ที่หุบกระพงนะคะ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ น้องตาลพามาดูที่ดิน1ไร่1งานนะคะ ราคา1,700,000 บาทนะคะ ก็คือขายเหมาเลยนะคะ ราคานี้ ก็ อยู่ด้านหลังของน้องตาลเลยนะคะ อันนี้ เขาตีดินไว้น่าจะ ปลูกผักผลไม้อะไรประมาณนี้นะคะ สามารถปลูกผักก็ได้ แล้วก็ปลูกบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าที่แถวนี้คือเป็นหมู่บ้านหมดเลยนะคะ โดยรวมข้างๆนี้ก็เป็นบ้าน แล้วก็ออกไปก็เป็นถนนเส้นหลักนะคะ ที่จะไปออกถนนเพชรเกษมได้นะคะ เข้าจากถนนเส้นหลักมา 80 เมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนเพชรเกษมนะคะ 2 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เซเว่น 2 กิโลเมตรนะคะ หาดชะอำ 7 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ตัวเมืองชะอำ 7 กิโลเมตรนะคะ ก็ ที่ดินตรงนี้ ตรงเนี้ยเป็นถนนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นถนน ตรงนี้ก็เป็นถนนนะคะ ก็กว้างประมาณ 3 เมตรนะคะ แต่เข้ามาไม่ลึกจากถนนลาดยางนะคะ ก็ เข้ามาประมาณ 80 เมตร ไม่ลึกใหญ่นะคะ ก็อันนี้เป็นที่ดินของเรา มีหลักหมุดนะคะ จากเสานี้ ไปถึงต้นสะเดาตรงนู้นนะคะ แล้วก็วิ่งกลับมาตามรอยที่ว่าเขาตีไว้นี่เลยนะคะ รอยที่ว่าดินมันขุดนะคะ หน้ากว้างประมาณ 30 เมตรได้นะคะ ลึกประมาณ 40 เมตรกว่านะคะ ประมาณ 40 กว่าๆเกือบ 50 เมตรนะคะ ลึก น้องตาลไม่ได้วัดนะคะ น้องตาลลืมตลับเมตรนะคะ ก็เอาคร่าวๆไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้
ก้าวเลยไหมก้าวให้ดูได้ไหม
ก้าวได้ไหม
ไม่ไหวมั้ยไหวไหม
ก้าวเท้าน้องเหรอ ไปถึงไหนถึงตรงนู้นนะนะ 1
ได้ ยาว ได้ นี่เลย
13 14 5 6 7 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35ก็กว้าง 38 เมตรนะคะ นี่มา ลึกก็น่าจะเกือบ 50 นะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ปลูกบ้านก็ได้นะคะ หรือทำบ้านสวนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยเพราะว่าตรงนี้มันดินดีอยู่แล้ว เราสร้างบ้านข้างหลัง ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอะไรก็ได้ที่เราชอบ แล้วก็ สร้างคอกหมูคอกเป็ดคอกวัวก็ได้นะคะ ถ้าใครเลี้ยงเป็นนะคะ หรือจะสร้างบ้านแบบสร้างบ้านอยู่ธรรมดาหรือสร้างบ้านพักต่างอากาศของเราก็ได้นะคะ
ราคาเท่าไหร่
ที่ดินตรงนี้1ไร่1งาน นะคะ ราคา 1,700,000 บาทนะคะ ตรงที่รถจอดนี้เป็นถนนนะคะ นี่ถนนตามที่คุณอาร์ตชี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นถนน ยาวเข้าไปข้างในเลยค่ะ Y2K
เอารูปแปลงให้ดูดิ
เดี๋ยวเราเอารูปแปลงให้ดูนะคะ น้องตาลจะให้ดูรูปแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็รูปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมทุกคนว่ารูปแปลงเป็นยังไง โอเคค่ะ วันนี้น้องตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ1ไร่1งาน 1,700,000 บาทนะคะ ก็ใครชอบลองมาดูที่ดินจริงๆก่อนได้นะคะ วันนี้น้องตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องตาลด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
ไม่เห็นเขา